ลูกเยเลเนี่ยดิเยเลลูกตะพะโคเนี่ย เดี๋ยวสยที่เนี่ยปงเน็ก เนื้อหล่อมีหล่อด้าเนี่ย
哈哈哈哈哈！一个คุย那个咱们的爸爸那个还不能开呢，今年个。
เม่ เขาบอกว่าเขาบอกกับ เม่ เขาบอกว่าดีมาก ที่ยังนึกถึงเขาแล้วก็ออกตามหาร่างให้เขา ผมจะลองขอหวยเขานี่เซดิกซี่ก็แซตุนี่
你黑谁呀？
ฮีดมละ
黑我，的火哇。
เขาบอกว่า เขาให้เลข180นะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะ ก็ทุกคนครับทุกคนได้ดูคลิปผมแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ผมเนี่ยได้เดินออกตามหาร่างของนางตะเคียนนะทุกคนอยู่ๆเนี่ยผมเดินไปแล้วผมเจอผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งเล่นน้ำนะครับ แล้วทุกคนเชื่อไหมมันมีอยู่แวบหนึ่งที่ผู้หญิงปริศนาคนนั้นอ่ะพาผมเนี่ยเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็อยู่ๆเนี่ยผมเจอเหมือนเป็นหลุมนะเป็นหลุมแล้วก็เป็นหลุมศพเลยอ่ะที่ผมถ่ายพี่ FC ดูนะครับนั่นแหละผมว่าไอ้ตรงนั้นแหละมันน่าจะเป็นร่างของนางตะเคียนนะที่ผู้หญิงปริศนาคนนั้นอ่ะเขาให้ผมเดินขึ้นไปสำรวจเองนะ ผมว่ามีโอกาส น่าจะใช่แล้วแหละที่ผมเจอหลุมของนางตะเคียนนะ เลยคืนนี้ผมเลยจะต้องเดินทางมานะครับเพื่อไม่อยากให้เขาเนี่ยรอผมนานแล้วก็ เขาอาจจะโกรธมากไปกว่านี้แล้วก็เขาอาจจะทำร้าย พี่นายกับพี่ชายก็ได้นะพี่ๆนะ ผมก็เลยคืนนี้ต้องเดินทางมาอย่างเร่งด่วน และคืนนี้เนี่ยผมเองก็ไม่กล้ามาคนเดียวเพราะว่าผมไม่ได้มาหาเขาเนี่ยน่าจะ2 อาทิตย์ได้เลยนะครับ คืนนี้ผมก็เลยเดินทางมากับน้องใหม่ผมก็เลยให้น้องใหม่เนี่ยถือไฟฉายผมนะพี่ๆ โอเคนะผมรู้สึกว่าเริ่ม happy มีความสุขแล้วคืนนี้ผมหวังว่าผมเองก็น่าจะปลอดภัยน้องใหม่ก็น่าจะปลอดภัยเพราะว่าผมจะบอกเขาเรื่องข่าวดีเรื่องนี้นะพี่ๆเชื่อว่าอาจจะต้องเป็นหลุมเขาก็ได้นะพี่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับอย่าข้ามโฆษณานะถือว่าเป็นการ support ผมนะขอบคุณนะครับพี่ๆโอเคถ้าพร้อมแล้วผมจะพาน้องใหม่ เนี่ยไปเดินต่อเลยนะครับ เพื่อที่เดินไปในกระต๊อบแห่งนี้นะพี่ๆไปกันครับผม น้องใหม่ทักทาย PFC หน่อย
ก็สวัสดีจากน้องใหม่นะครับผม
นี่นะครับน้องใหม่ก็ตัดทรงใหม่นะ ไหนน้องหันหลังดิ นี่ข้างหลังก็ผมก็ซอยออกให้น้องใหม่นิดนึงนะครับ
แก่
น้องใหม่คืนนี้เองไม่ต้องกลัวนะมากับพี่แฟงอ่ะ
ไม่กลัวพี่
เองเริ่มไม่กลัวแล้วใช่ปะ
ไม่กลัวพี่
เดี๋ยวนี้น้องใหม่ก็เริ่มดีขึ้นนะครับตั้งแต่นั่งสมาธิกับหญิงเพชรแล้วก็พี่ผมเนี่ยคือน้องใหม่แกรู้สึกคืนเนี้ยเห็นพี่ว่าพี่แฟรงค์เนี่ยมาคนเดียวก็เลยอยากมาเป็นเพื่อนใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค เดี๋ยวนี้น้องใหม่ก็เริ่มนิ่งขึ้นเยอะแล้วนะครับน้องใหม่เดินหลังพี่ดีกว่าเพราะว่ากล้องมันไม่เห็นด้านหน้าไง
โอเคพี่
มาตามพี่มาดีกว่าเพราะว่าเราจะต้องเดินไปข้างบนโน้นอีกนะฮะ พี่ๆนะผมสันนิษฐานว่าอาจจะเป็น ร่างของนางตะเคียนก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าผมเจอเป็นหลุมเลยอะ แล้วมันมีอะไรโดนจิตโดนใจไม่รู้ให้ผมฝันว่าผมจะต้องไปทางนั้นนะครับ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างบอกผมนะให้ผมต้องไป แล้ววันนั้นผมไปก็เจอผู้หญิงปริศนา แล้วผมก็ดันไปเจอหลุมด้วยนะครับผมว่าอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับนางตะเคียนด้วย นะครับ เพราะว่าเขาเองก็ยังอยู่ที่นี่ตลอด
พี่
กลางคืนนะ
แฟง นั่นในเคสนี่ใคร
โอ้โห เอ็งอยากรู้ใช่ไหมล่ะ
กันเล่นหนาวๆนะจริง
ใช่เข้ามาตรงนี้เนี่ยคือเย็นจะเยือกเลยนะ เย็นจะเยือกจริงๆนะพี่ๆนะ ผมบอกไว้ก่อน ผมไม่เคยรู้สึกเย็นจนปวดหัวแบบนี้มาก่อนเลย แล้วก็หายใจเริ่มตันๆยังไงไม่รู้น้องใหม่เอ้ย เกิดเราเดินไปเดินมา กระโดดโผล่หน้าเราทำไงเนี่ย น้องใหม่วิ่งไหม
ผมอ่ะ ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้นะ
ไม่รู้ทำไงเลย
อุ้ยอุ้ย ถือพี่หน่อยถือพี่หน่อย
ใคร พี่
ถือไฟฉายพี่หน่อย
ใคร
ถือไว้ถือไว้ พี่จะลองซูม
နဟဲမမလဲ
มามือ
ဟာနဟဲကခဲမမလားနဟာမဖာရနေမ
ไอ้ไม้มือไม้มึงสั่นอย่างวะ กูให้มึงถือแค่ไฟฉายมือไม้มึงสั่นขนาดนี้เลยเหรอ
ใครพี่
มึงเดินตามหลังกูมา มี่อย่ารออย่ารอ
ဘာမလို့အဲခုရနဟဲဘဘဖာရနေမနဟာမဖာရနေမ
เขาบอกว่าผมหายไปนานมากเลยนะฮะ โอ้โห วันนี้มาร่างแดงปัดเลย
แล้วพี่เอาเข้าคุยดีพี่
ก็พี่จะมาบอกเขาดีเขานี้แหละ
နခုဟိနကချာဘာလီယာ
ถือไฟฉายดิมือมึงอย่าสั่นดิ มึงกลัวอะไรขนาดนั้น นี่
ယတိကွာနနာဟူက
หน้าหู
နခုဟိကချဘာယာ
เขาก็อยากจะเต้นนะวะ เขาชี้หน้าผมเลยนะแล้วก็เขาพูดกับผมว่า มึงตามหาร่างกูเจอยัง อ๋อไม่ใช่มึงตามหาร่างหรือหลุมกูเจอยัง อย่าที่ลี่อย่าที่ลี่
နတီလီနနထေဖလာဟက်ပြရဘောဟက်ခဲဝီ
เขาบอกว่าเดินมาใกล้ๆ โห
พี่เดินมาจริงเหรอ
อะไรนะ
พี่เดินมาจริงเหรอ
เดินไปดิ พี่ยังคุยเขาเลยน้องใหม่ เขาไม่ทำร้ายเราหรอก
พี่เอาผมเอา
ฝนตกเพิ่งเสร็จด้วยนะโอ้ เขาน่าจะเดินขึ้นไปนั่งก่อนค่อยๆพูดค่อยๆจากับผมก็ได้นะ ดีมาก ดีมากดีมาก โล่งใจไปหน่อย โอ้ เนเลนเนเลตาปุกเจเดเจซี่ก็หลบหลีกบ่ดอก โอ้
နမရလေဖလာရအိုဖေးလမရတမသူနော်မီပါ
โอ้พี่ แปลกใจกับสถานที่มาก พี่นายพี่ชายเขาก็ทำที่ดีขึ้นเยอะเลยนะ
โอ้
น้องใหม่ถือไฟฉายพี่ก่อนดิ พี่รู้สึกเองจะกลัวอย่างมากเลยเองนั่งสมาธิกับหญิงเพชรก็นั่งละ นั่งกับพี่ผมก็นั่งละ เองยังกลัวขี้หัวตดหายขนาดนี้เลยเหรอ เองตั้งสติดิ
นางตะเคียนนะพี่
ก็รู้ เขาไม่ทำร้ายเองหรอก เองอยู่หลังพี่ก็ได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเขาดีเขานะครับ แต่นิวีจะก็เฮ็ดนะจะก็เฮ็ดได้นะตากีรอ
နကတဲ့ရမမူလာ
เขาบอกว่า ดีมากเลยวันนี้ที่มาหาเขา ไม่งั้นนะพรุ่งนี้เขาอาละวาดแน่เขาบอก เขาก็ใจร้อนเหมือนกันนะ แล้วก็น่ากลัวด้วย น้องใหม่น่าจะ กลัวสุดขีดแล้วใช่ไหมน้องใหม่
หายใจลำบากพี่
หายใจลำบาก
ใช่พี่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
คนลุกหายใจลำบาก
พี่ก็ไม่ตั้งใจเองหรอกน้องใหม่กระปุ้งกระเป๋าพี่ไปไหนพี่ก็ไม่รู้เลยเนี่ย ไปไหนหมดแล้วไม่รู้อ่ะ ลืมกระเป๋าไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ
တဲ့နခုနီယနာကကြပါနေဖဲလေတဲ့ရကလေးကလေး
เขาบอกว่า เดินเข้าไปนั่งแล้วก็คุยเขาให้รู้เรื่อง ไม่ต้องกลัวเขา เขาไม่ทำอะไร น้องใหม่เขาเรียกเองไปนั่งด้วยอ่ะ มา
ผมเลย
เองด้วย โอ้โหแต่ว่าพี่นายพี่ชายเขาทำมีตะปูด้วยนะ อันตรายมากเนี่ย มีตะปูด้วย น้องใหม่
แล้วพี่
เองมาด้วยดิ เองมานั่งตรงนี้เลยไม่ต้องกลัว เขาบอกให้เองมานั่งเชื่อพี่เถอะ นั่งนี่ ถ้าเองทำตัวลอกแรก เมื่อชินเอาเลยพี่หมอ
อืมชนะ
เองกลัวขนาดนั้นเลยน้องใหม่ เองก็ไปป่ากับพี่บ่อยนะ
ผมเพิ่งเคยเจอนางตะเคียน
มึงเคยเจอนางตะเคียน
เพิ่งเคยเจอ
เพิ่งเคยเจอมึงใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจามึงเสียงหลงเลยเหรอ ก็เองอยากมากับพี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่
เออเองบอกเองไม่กลัวเองนั่งสมาธิมาแล้ว
แต่ ผม
ตอนนี้เว้ยเนี่ย ลูกเยเลเนี่ย ดิเยเลลูกตะพะโคเนี่ย เดี๋ยวสยทิกเนี่ยปงเน็ก เนื้อหล่อมีหล่อด้านเนี่ย
哈哈哈哈哈！一个คุย那个咱们的爸爸那个还不能开呢，今年个。
มี่ เขาบอกว่าเขาบอกกับ มี่ เขาบอกว่าดีมาก ที่ยังนึกถึงเขาแล้วก็ออกตามหาร่างให้เขา มี่อย่าหาขึ้นนี่แน่หรอ เอ้ยอย่าคลองนี่อย่ากะเลโกนเนี่ยกะเลก็
ยกเลยยนะกเลยคุยใหญ่มาเมื่อละ
ดอนนั่นหรอแต่
เอ้ยนมีที่ยในเกรีเล็บยาให้ยา
เนี่ย
เยโดอูละกเลยวิละบะ
เขาบอกว่า รีบพาเขาไปได้ไหม เขาอยากจะเห็นหลุมเขาแล้วผมบอกว่าตอนนี้ไปไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไกลมาก เขาเองก็บอกว่าเขาไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเขารู้สึกเขาดีใจ เขาบอกว่าเขาอยากจะตามผมกลับเลยนะคืนนี้ผมบอกว่าไม่ได้นะครับตามผมกลับไม่ได้นะ
ตับมันตับ
นั่นเนวินเนบโอเพชูหรอในกิเลยซี่เดบะ
นมีฮีนมี เด็กนก็คุยยามีนี่กว่าด้วยเนี่ยยดมันนอนมีมามีดนี่บะแค่วนมี ได้แค่คุยมีฮามาดินโตกเลยวันนี้นะก็บ้าละยา
เขาบอกว่า ถ้า พาเขากลับไปหาหลุมเมื่อไหร่ นะครับเดี๋ยวเขาบอกเขาจะให้ผมหวยด้วย เขาบอกเขาจะให้หวยผม3ตัวตรงนะ แต่ถ้า หลังจาก คืนนี้ผ่านไปเขาบอกว่าถ้าอีก1อาทิตย์เขาให้เวลาผม ถ้าไม่พาเขาไปนะเขาบอก เขาจะไปตามผมยันที่บ้านเลยนะครับ เขาพูดกับผมแบบนี้เลยนะฮะ ไม่จะกะเรียโกนนะจอดอเหรอ
มันร้อนนะสาว
เขาบอกว่าอย่าหลอกเขานะผมบอกผมไม่หลอกนะพี่ แต่นะบ่กว่าชัวว่าตาจุงกระจุงนี่ ตามีจุงอยู่เยเลยจริงเนี่ยสิบ่าวะ
อยากก็ว่าตาไม่ได้จูบะน้ำตาไหนเนี่ยไม่ได้แค่คุยมันนี่ก็เรียกคุณอะไรนะฮีหรอ
เขาบอกว่าถ้าฝนไม่ตกเมื่อไหร่มาหาเขาที่นี่ กลางวันเขาจะออกมารออยู่ตรงนี้ แล้วรีบพาเขาไปสถานที่แห่งนั้นด้วยเขาบอก คือถ้าผมมาหาเขาที่นี่เนี่ย คือผมจะต้องมาแบบเช้ามากเลยนะเพื่อที่จะเดินทางไปสถานที่ตรงนั้นอีกอะพี่ๆนะไกลมากเลยนะไม่ใช่ใกล้ๆนะ เยเม่ขึ้นนะเพ่เนี่ยเยไปขึ้นนะลูกเยนริกเหรอ
อาคาวเนี่ยยก็โอ้ยดิย
เขาบอกว่า ถ้ามาหาเขาตอนตี 5ที่นี่เขาบอกว่าก็เจอเขาแน่นอนเขาก็อยู่ที่นี่เขาไม่ไปไหน ผมอาจจะมาหาเขาที่นี่แหละประมาณตี 5นะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปหาร่างเขานะ ร่างเขาจริงไม่จริงหรือว่าหลุมเขาใช่ไม่ใช่อันนี้ผมไม่รู้นะแต่เท่าที่ผมไปดูมามันน่าจะใช่แต่ตาปูวันนี้โยมีนะแต่มีนะแต่โยยสิญาแบบว่านั่นหล่อมีหล่อดาววันนี้โยอย่าเรียกว่าหล่อนะชู้หรอ มีเดมี่บะโย
န လေပြချိုးရမေတမေနေရကွာ
เขาบอกว่าไม่เป็นไรพาเข้าไปใช่ไม่ใช่ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เขาบอกเลยว่าเขาจะไม่ทำร้ายผม เขาบอกเขาจะอยากไปเห็นด้วยตัวเขาเองนะครับ เขาบอก จริงๆเนี่ยเขาบอกเขาอยากไปด้วยคืนนี้เลยนะเนี่ยเดินเลี้ยตั้งแต่วิมี่ปะ
ယီဒိုလေခဲခဲတနာဝီလောနေကဲနေတခါဘာနေယကွာနယကွာနတောက်စာခုနေစီညာနေယဒမာနော်တမီပါ
นี่ เขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาอยากจะไปคืนนี้เลยนะเขาอยากให้ผมเดินทางไปคืนนี้ แต่เขาบอกเขารู้ว่าผมเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในการเดินทางนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไกลเขาบอกเขาเลยให้เวลาผม1 อาทิตย์ เพื่อที่จะเตรียมตัวนะพี่ๆนะ มีกระเจ้านี่ น้องใหม่ เองเป็นไร
ต่อพี่
เองขึ้นมานั่งตรงนี้ได้นะ
ใช่
ได้ นี่นั่งตรงที่พี่เลย เดี๋ยวพี่อยู่ตรงกล้อง เองไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำร้ายเองหรอก
ဝီကကနမတလာ
อย่าบึ้งหรอ เขาถามว่าคนนี้เขาเป็นใคร ผมบอกว่าน้องผมเองนะครับ
ครับผมเลยพี่
ใช่ มึงก็ฟังกะเหรี่ยงออกไม่ใช่เหรอ
พอออกพี่
มึงกลัวจนมึงเบลอหมดไปเลยนี่ พี่ๆนะ
อย่ามีเรื่องบิดด้วยพี่
နဒဘပလီယပါယဒမနာနော်တမီပါ
น้องใหม่ เองก็รู้เนอะ
อย่า รีบะ รีบะ
เขาบอกว่าเขาไม่ทำร้ายอะไรน้องใหม่หรอก ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเริ่มดีใจขึ้นแล้วนะครับ เขาเริ่มดีใจขึ้นแล้วนะเขาบอก ที่เขาเนี่ยจะได้ไปดูด้วยตาเขาเองนะพี่
อันนี้เขาดีขึ้นเลยพี่
ๆ อะไรนะ
อันนี้เขาดีขึ้นเหรอ
ก็พี่ไปตามหาหลุมของเขา ร่างของเขาเพื่อที่เขาจะกลับไปหาร่างเขา แล้วก็เพื่อที่เขาจะไปเกิดไง ผมพี่ๆนะ ผมเองก็ไม่รู้ว่า ใช่ร่างเขาจริงไม่จริง อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่ผมไปดูมาเนี่ย ผมก็พูดตามเนื้อผ้าเลยนะ ผมไม่ได้โกหกเขานะ แต่นิมิมีแต่มีนะตาปูบะเน่ นะนะมาปเวตันเนาะมีบะหมอ
တမီတပပနေယတမစနော်တမီပါနကဲပါကွာခုဟိကေရတော့
เขาบอกว่า ถ้าไม่ใช่หลุมเขาไม่เป็นไร แต่ว่าตามหาให้เขาอีก ตามคำสัญญาที่ผมเคยให้กับเขาไว้ เขาบอกกับผมมาแบบนี้นะ
แล้วพี่จะหาที่ไหนพี่
แล้วเขาจะไม่ทำร้ายเรา พี่ก็ไม่รู้
มันได้หาง่ายไหม
ว่าจะต้องไปตามหาที่ไหน เดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งนะพี่ๆนะ ที่ที่ผมเคยเจอเขาครั้งแรกนะครับ ที่เขาเล่นน้ำนะ ผมว่าตรงต้นไม้ต้นใหญ่แถวๆนั้นอ่ะ อาจจะเป็นไปได้ ผมอาจจะลองเสี่ยงดวงไปดูก็ได้ เลิกอยู่ที่ไหนซอๆกันเนี่ยลุงในโลดที่กันเนี่ยอย่าพาตาช้อนนี่เนี่ยกูอู้ละนหล่อมีหล่อด้าหรอกะอย่าสิยากกับว่าวินี่
ညနေကေတစညာပါမီအိုရာကိုအိုလကာယတစညာပါယခုတဘာပါရဲနေနောကကြနေ
เขาบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่ามีไม่มีเขาไม่รู้เขาบอกว่าเขาเองอะโดนสะกดไม่ให้เจอหลุมตัวเองร่างตัวเองเลยนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนใจร้ายคนไหนวะ หมอผีคนไหนวะที่สะกดเขาไม่ให้เขาเนี่ยกลับไปเป็นร่างเขาเขาถึงเล่ร่อนแล้วก็มาอยู่ที่นี่ ดีนะที่กลางวันนี่คือพี่นายกับพี่ชายเขาสร้างไว้นะครับ เป็นที่หลบฝนอย่างดีเลย มึงชาคอเนี่ยนูอูเพศหรือบ้าหมอ
မချခေါနေရတော့ပါဘညောဥဖေးခိရပါ
เม่เขาบอกว่ากลางวันนะเขาไม่อยู่ที่นี่เพราะว่ามันจะมีสองคนเขายังอยู่ที่นี่อยู่เขาบอก กลางคืนเนี่ยเขาจะต้องอยู่แต่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ย จะอยู่ก็อยู่ไปเขาไม่ห้าม และข้าวของเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะพี่นะเขาเหมือนแบบมาอาศัยก็คืออาศัยจริงๆนะ ตรงนี้เขาก็มีความซื่อตรงนะพี่ๆผมชอบตรงนี้แหละแต่ผมก็ ถามว่าใจลึกๆผมอะอยากให้เขาเจอคุณ หลุมของเขาร่างของเขาสักทีนะครับ เขาจะได้ไปผุดไปเกิดเขาจะได้ไม่ต้องมาเป็นแบบนี้ น้องใหม่ว่าดีไหมดีนะ
พี่
เอ็งพูดไม่ออกเลยดิ
พูดออก
นี่แหละการนั่งสมาธิของเองอ่ะ มันทำให้เองนิ่งขึ้น พี่เห็นแล้วอ่ะ เองก็นิ่งขึ้นนะ เองก็เริ่มไม่กลัวเขาละ เฮซซอนนะจับลิงเลยโยวะตะบุซากไงนี่ เวียจับลีกินอะไรบ้าเนเตียแบบลีไปแล้วจับลีบ้า
ဘာပလီယဘာဘညောတမီမဘာဒိုယဘနေမဘာဒိုဘနော်တော့ကဘာ
เขาบอกว่าถ้าไม่มีคนมาลบหลู่เขา ยามวิกาลหรือว่าไม่มีคนมาขโมยของที่นี่เขาบอกว่าเขาก็จะไม่ทำร้ายใครเด็ดขาดนอกจากจะมีพวก ขี้เมาอะไรเงี้ย มาที่นี่เขาบอกเขาอาจจะเล่นดอยันนาหูเรื่องมาท่าล่าเนี่ยเป็นยมมูไซให้เพ่เดินคู่กล้วยมีกอ
ယခုဟဲမာယတာလောတော့ယောဝါလောနေညောတဘာဟဲရှရှောရတဲ့ကဘာ
เขาบอกว่าเมื่อเดือนที่แล้วมีเขาบอกว่ามีวัยกลางคนอ่ะเหมือนอายุ30กว่าเนี่ย มากับแฟนเขานะครับจะมาไม่ดีไม่ร้ายมาทำสถานเหมือนจะมามั่วในสถานที่แห่งนี้แหละเขาบอกว่าเจอเขาเนี่ยไล่กลับไปคือผู้หญิงเนี่ยเหมือนจะจิตเสียไปเลยนะ เขาพูดแบบนี้นะครับ จะมาทำไม่ดีไม่ร้ายในกระต๊อบแห่งนี้แหละมันก็จริงไงพี่กระต๊อบแห่งนี้มันห่างไกลจากหมู่บ้านแล้วก็มันเงียบสงบ ถ้ามาทำสิ่งไม่ดีไม่ร้ายนี่คือมันสะดวกมากแล้วมันไม่มีใครได้ยินด้วยนะครับ นี่แหละเขาถึงจะต้องจัดการนะเขาบอก ถ้าไม่มายุ่งกับเขา เขาก็ไม่ยุ่งกับใครแน่นอนนะครับเขาเป็นคนพูดแบบนี้เลยนะ ดาวินอู้แต่ตัวมือเหรอหมอมือหนาข้อนี่
ယောမာယ
เขาบอกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ย หวยก็จะออกแล้ว โอ้เขาก็รู้นะพี่นะ อีกไม่กี่วันหวยก็จะออก แต่ผมเองก็ไม่กล้าขอหวยเขานะ เพราะว่า ผมยังไม่แน่ใจไม่แน่ชัดนะครับว่า หลุมที่ผมไปเจอเนี่ย มันใช่หลุมเขาเองหรือเปล่านะครับ เด้อมีที่เนอะหลอดมีหลอดด้านนี่เนอะกี้แซ่ดินนี่แซ่โตหมอ
ယကဟေယကွာတဲ့ခဲကိုလာဟာခဲကိုလာဟာဝိညိုယတစညာပါယကကွာကြကတမကိတဘလယသာမီဝေနေယကဟေယ
เขาบอกว่า รอให้ผ่านพ้นไปก่อน เพราะว่าอีก2 วัน อีกวันนึงเอ้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ เขาบอกว่าเขาจะให้หวยแน่ๆ แต่เขา เพื่อความมั่นใจเขาบอกว่าผมเนี่ยจะต้องพาไป แต่ถ้าผมผิดสัญญาเมื่อไหร่ เขาจะ เล่นผมและเขาจะตามผมไปทุกที่ทุกแห่งที่ผมไปนะ เขาบอกว่าเขาจะให้แน่ๆ แต่วันนี้เขาจะไม่ให้ เขาบอกรอให้เขาเนี่ย มั่นใจก่อน ผมไม่รู้ว่าเขาเนี่ยอารมณ์ดีหรือเปล่านะ แต่เขาบอกเขาจะให้แน่ๆนะครับ มีเจตานี้วันนี้ฮีซีละหมอฮีเดอโควานี่ซีละหมอ
ตี
เนี่ยก็
ညိုဘညကေထိုးကွာ
ผมจะลองขอหวยเขานะไหนๆผมก็จะต้องเดินทาง พาเขาไปอยู่แล้วพี่ๆผมจะลองขอหวยเขานี่เซดิกซี่ก็แซตุนี่
ယဟေသေးယ
ฮีเดมละ
ဟေဝတေခိုဝါ
เขาบอกว่า เขาให้เลข180นะครับ เขาพูดมาแบบนี้นะ180อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใครที่จะซื้อตามก็ซื้อใครไม่ซื้อก็แล้วแต่นะพี่นะ เขาบอกมาแบบนี้180อาจจะเป็น108 810แล้วก็081อะไรก็แล้วแต่เลยนะพี่ๆนะครับ ในมีเหตุใจยาตับเราพาดุเดี๋ยวจะเลคือจินาเตบะหรอ มีแต่มีอยู่สิญาบอกว่าอย่าก็บ้านเละจินาหรอ
မီလေချီနေဂီရီလက်ခိနေနမီခိတာထောရမီနီကဟေနာလော
เขาบอกว่าถ้าพาเขาไปแล้วถ้ามันใช่หลุมเขาจริงๆ เขาบอกว่าทรัพย์สมบัติที่คนเนี่ยค้นหากันไม่เจอเนี่ย เขาจะพาผมไปดูด้วยตาผมเองสองตาเลยนะครับ เขาพูดกับผมแบบนี้นะแล้วผมเองก็ต้องพาเขาไปแน่นอนนะพี่ อาทิตย์หน้า ผมว่าผมจะพาเขาไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่แต่ผมก็จะต้องพาเขาไปในเมื่อคำพูดมันก็จะต้องเป็นคำพูดนะเพราะว่าเขาเองก็ให้มาแล้วนะครับตัวเลขเป็น108นะครับ มีเตอร์ คือเกิดนุ้ยเนี่ย เยอะก็ วินี่วะ เลจินวะ
ဂီလီ
ฮอกล้วยเบ้ยกีนี่
给回出去去给。
น้องใหม่เขา <laughs> น้องใหม่ก็โดดหนีเลยนะเขาบอกว่าคืนนี้ให้พวกเรากลับไปได้แล้ว นะครับเขาบอกให้กลับไปได้แล้ว เตรียมตัวอาทิตย์หน้าเนี่ยมาหาเขาที่นี่ แล้วมาตอนตี 5นะอย่าแกขึ้นนะรู้เจนะเรียกว่า
နမီဟဲခုရနေဂီလီနမီဟဲခုရမညတော့နကစီညာရဂေလာတာဘလောဝီနေ
เขาทิ้งท้ายไว้อย่าง น่ากลัวที่สุดในชีวิตผมแล้วนะครับเขาทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าอาทิตย์หน้าตี 5ไม่มาที่นี่ เขาบอกว่า ผมกับเขาเนี่ย คือเขาเองเนี่ยบอกกับผมตรงๆเลยว่าเจอดีกันแน่ในเมื่อเขายอมให้ เลขนะครับถูกไม่ถูกอันนี้ผมไม่รู้ แล้วก็สัจจะเขาก็มีผมเองก็มีสัจจะตี 5ผมจะต้องมาที่นี่ถ่ายคลิปไม่ถ่ายคลิปผมไม่รู้นะมันอีกเรื่องหนึ่งนะพี่ๆนะต้องดูเวลาต้องดูฝนก่อน แต่ตามมีจูงยูเฮซี่บอกว่าเดี๋ยวบาเต้นะชู้หรอ
ยาติญาลี
เขาบอกว่าถ้าฝนตกไม่ต้องมาเขาบอกอย่างนี้ มีเจตั้นนิวิจะกี่วะ
เกเก
กี่แล้วว่ามีเจ
เก
น้องใหม่ไปดีกว่า
โอเค
พี่ๆนะสัจจะคือสัจจะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยถ้าฝนอ่อนใช่อาทิตย์หน้าถ้าฝนไม่ตกผมจะต้องมาหาเขาที่นี่ให้ได้ตอนตี 5ถ่ายคลิปไม่คลิปอีกเรื่องนะพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย น้องใหม่รอพี่ด้วยดิไปแล้วพี่เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ